เตรียมออกแล้ว
วันนี้เรียกลุง
วันนี้เป็นลุงแล้วไม่ใช่ปู่
อันนี้เรียกลุง อ้าว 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการไปได้ก็ไป
ไปได้ก็ไป
อยู่กับผมตองนะครับ
และต่อตูนค่ะ
วันนี้นะฮะเป็น อี พี ที่พิเศษสุดๆเลยฮะทุกคนครับ เดี๋ยวมันพิเศษยังไง
ใช
เดี๋ยว่เราให้ตูนเล่าให้ฟังครับ
มันพิเศษเพราะว่าเราจะให้คุณปู่พาเราหนีโควิด ไปเติมพลังชีวิตกันจักหน่อย
หลายคนยังไม่รู้ว่าคุณปู่คืออะไรนะ คุณปู่คือ บี เอ็ม ดับเบิลยูอี
<laughs>
สามสิบ ของผมคันแดงนี่นะฮะ
ใช
คัน่เก๋าของเราเลยนะฮะ
ซึ่งครั้งนี้นะ คุณปู่อ่ะจะพาเราไปไกลถึงระยองเลยนะ
โอ้โห แล้วอย่างนี้เราแบบว่าลงจากรถไหมฮะ เราเราไปอย่างเงี้ย เรายังไงฮะตูนฮะ
ไม่ไม่ ไม่ ระหว่างทางคือเราจะไม่จอดแวะพักเลย จะไม่ฉี่ จะไม่ซื้อขนม จะไม่อะไรเลย เพราะเราห่อข้าวมากินบนรถเอง เราเตรียมน้ำ เตรียมขนมทุกอย่าง
แล้วก็ถ้าน้ำมันหมดเราก็ไม่เติมปั๊มนะฮะ เราเข็นแล้วนะครับ
ใช่ เพื่อความปลอดภัยนะ
<laughs> เดี๋ยวพี่นั่งนี่ตูนไปเข็น โอเค
ไม่ หนูจะบังคับพวงมาลัยให้
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ระยอง หาดลับๆที่ระยองนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เราไปดูกัน
เจอกัน
เจอกันที่ระยองปูลุยไปเลย
เย่ อ่า ได้เวลากินข้าว กินข้าว น้ำวางไว้ไหนได้อ่ะ
ไม่มีที่วางน้ำอ่ะ
อืม เม็บกับเบลไว้ได้ไหมอ่ะ
เอาไว้นั่นแหละ
เอ๊ะเหมือนเด็กเลยอ่ะ แบบพกปิ่นโตข้าวมากิน
ก็วันนี้เราไม่แวะไหนฮะ เราตรงดิ่ง
โอ้ ข้าวไก่เทริยากินะ เห็นไหม
ใครทำมาฮะไก่เทริยากินี้เอิดไปหน่อยสิตูน
หนูทำเองนะ ว่าคนขับว่ะ เห็นได้ปะ ยังร้อนอยู่ปะ
ยอด
เย็นหมดแล้วมั้งอีกหนึ่งชั่วโมง อีกประมาณแปดสิบโล
แปดสิบโลเลยเหรอฮะ
ใช่นะ อีกประมาณแปดสิบโล หนึ่งชั่วโมงห้านาที
อ๋อ แต่นี่จริงๆในป้ายเขาเขียนว่าเข้าเขตระยองแล้วนะ
แต่ของเราไป
เออ ต้องไปอีกใช่ไหม
เราไปตรงที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าวไข่เหรอ
อ่าวไข่
อืม ใช่
ก็เลยต้องเลยระยองไปอีกนะครับ
ใช
ต่อนนี้คุณปู่ยังไม่มีอาการอะไรฮะ ยังนิ่งๆอยู่
คุณปู่ยังแอร์เย็นอยู่ <laughs>
<laughs>
แล้วโรงแรมที่เราไปพัก เขาก็รักษามาตรการโควิดเนาะ ปิดทุกอย่าง ห้องอาหารโรงแรมฟิตเนสสปาสระว่ายน้ำทุกอย่างเขาปิดหมดเลย ก็อาหารเช้าเขาก็จะมาเสิร์ฟที่ห้องให้
อืม ใช่ เรียกว่าเหมือนกับ เหมือนกับเราไปกักตัวที่นั่นนะ
ใช่
เออ
แม้แต่แบบชายหาดอะไรก็ปิดหมดเลย
ชายหาดของโรงแรมก็ปิดใช่ไหมฮะ
อืม น่าจะนะ
โอเค
ใช่ ไปกักตัวไปดูทะเลอยู่
โอเค
จากห้องพัก
เรามาอยู่ที่นี่แล้ว หาดลับๆระยอง
ให้ดูว่ามันไม่มีคนจริงๆนะ
เออ
ลองดูดิ เห็นไหมหาดนี้ชื่ออ่าวไข่
อ่าวไข่ เผื่อเพื่อนๆอยากมา
ใช่
When I first met you,
เก่ง มาก
เก่ง มาก
then I knew nothing.
เก่งมาก
You were
วันนี้เรียกลุง
on the couch without a
ตอนนี้เป็นลุงแล้วไม่ใช่ปู่
อันนี้เรียกลุง
jacket. We didn't say a word. Who would have thought that this would happen? The more we got to spend, my feelings growing. I didn't think I'd be attracted to your type, boy. The summer when we kissed, beginning of our secret love. Baby, you got me going.
เช็คอินเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ที่ห้อง
ใช้ดีแล้วครับ ห้องสวยมาก
นี่ ให้ด
พามาดู
ู
พามาดู
อือหือ
ให้ดูวิวข้างนอกหน่อยดีกว่าตัว
ดูวิวนะ โอ้ดูท้องฟ้า สุดยอด นี่แหละ คือการเติมพลังชีวิตนะ
ใช่
มาพักผ่อนหนีโควิด
และที่สำคัญคือไม่มีคนเลยอะ ปลีกวิเวกมาก
ใช่คือโคตรเงียบ แม้แต่โรงแรมก็โคตรเงียบ
เงียบมาก
เหมือนไม่มีแขกเลยเนาะ
เออ ไม่มีแขกเลย
จริง สุดยอด
โตนกินไม่พูดไม่จาเลยนะโตน
ได้เวลากินแล้ว
ก็ตอนแรกก็ห่อมาอย่างดีนะครับห่อพลาสติกมาทุกอย่างครับก็ถือว่า
แล้วก็คนมาเสิร์ฟก็ไม่เข้าห้อง
ใช่เขาไม่เข้าห้องเขาใส่ถุงมือใส่แมสใส่ทุกอย่างมาป้องกันมาเป็นอย่างดีมากๆนะครับก็ขอชื่นชมนะครับเยี่ยมมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราขอตัวมาหม่ำๆก่อนนะครับเริ่มได้วันใหม่แล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะเช็คเอาท์แล้วครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา
อ่ะ ใช่
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ
ใช่ไปเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ดูนะคะทุกคน เขาจะถือหมดไหม
ตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับไม่ช่วยถือแม้แต่อันเดียว
<laughs>
ถือกล้องแล้วก็เร่งเร่งเร่งอยู่ได้เร่งเร่งเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะออก
เอ๊ะไปเช็คเอาท์กัน เช็คเอาท์เรียบร้อย โรงแรมสวยเนาะดูสิ ตรงเนี้ยเป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตเลยที่ทุกคนต้องถ่ายใช่ไหม เดี๋ยวเราไอ้ค่อยอวดรูปนะ
อืม
นี่คุณปู
นอนตรงนี้ทั้งคืนเลย
<laughs> สุดยอด
ก็เดี๋ยวเรานะเราจะไปเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งหาดลับของระยองนะครับ
เฮ้ย
เห็นเขาบอกว่ามันเต็มไปด้วยต้นสนแบบล้อมหาดเลยอ่ะก็อยาก
<laughs>
พาปู่ไปถ่ายรูปที่นั่นนะฮะแล้วก็นั่งชิลตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งก่อนเรากลับกรุงเทพนะครับ
ไป
โอเคไปเติมน้ำมันดีกว่า
ไปดีกว่า ไปพาปู่ไปกินข้าวบ้าง ปู่หิวแล้วเนาะนี่แล้วดู ไม่อัตโนมัตินะฮะต้อง
อัตโนมือ
ต้องรอคนมาไข
อัตโนมือ
<laughs> ยอด ไป
I make mine, and we slowly kiss.
ดูนะคะ ปู่หิวข้าวแล้วนะ ไม่ไม่ยอมให้ข้าวปู่นะดู
เราขับมา สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพนะครับโดยที่คุณปู่เรายังอาการดีอยู่นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเราเติมน้ำมันไปหกร้อยบาทก่อนออกมานะครับซึ่งถือว่า
ประหยัดนะเนาะ
ก็ถือว่าหกร้อยบาทพามาถึงระยองได้แล้วก็ยังเหลืออีกนิดนึงก็ปู่ก็ถือว่าฟิตมากนะฮะตอนนี้
จริงใครว่าปู่เขาเรียกลุงแล้วทริปเนี้ยเขาฟีด
ต้องเรียกลุงนะฮะเออ เห็นทะเลไหม
เดี๋ยวเราขอไปเก็บตกรูปอ่าวไข่กันอีก สัก สองสามรูปนะ
ใช
ให้ปู่ได้ถ่ายรูปกับทะเลบ้างปู่อุตส่าห์มาเปิดตัวทะเล
่
นะ
He said, son, you'll remember this day for the rest of your life. I think he's right. Mom said, now you've got something new to write about tonight.
ถ่ายแฟนไหม ไม่ถ่าย ถ่ายรถไหม จริงจังขั้นสุดเลยอะดูดิ นี่ไม่ถ่ายแฟนเหรอ
<laughs>
ฮะ
ขอถ่ายแป๊บนึง
โอ้ยแฟนก็นานๆมาที
นานๆมาที
นี่
ตอนถ่ายพี่กับรถหน่อย
ดูดิ ไม่ถ่ายคู่แฟนนะ ถ่ายคู่กับรถอะคืออะไรอะ เราเริ่มเบื่อผู้ชายคนนี้แล้วอะ ดูดิ
Then I nothing. We were just sitting on the couch with our jacket. We didn't say a word.
สามสี
Who would have thought that this would happen?
่
The
กว่าจะยอมถ่ายแฟนนะต้องถ่ายรถให้เสร็จก่อนนะดูคนดิ
อะไร เออ เดี๋ยวเราไปที่อื่นอีก
เฮ้ยน่ารักเลย
เดี๋ยวเราไปเอ่ออีกหาดลับหนึ่งเราไปถ่ายกันไป
ไป
Of us.
นี่นะฮะ
เติมน้ำมันแล้ว
เติมทั้งหมดเจ็ดร้อยบาท
ใช่
ให้ถึง กรุงเทพ เนาะ อ้าวอ้าวอ้าว
เข้า เข้าเกียร์ผิด เข้าเกียร์ดีไว้เมื่อกี้มันเลยไม่ติด
มองหน้าแล้วนะเมื่อกี้คือ คือมองหน้าแล้วนะ
เข้าเกียร์ดีมันจะไปสตาร์ทติดได้อย่างไร
เออ นี่ไป
เป็นนวัตกรรมความปลอดภัยของรถยุโรปสมัยก่อนนะครับ หลอกมั่วมั่วเมื่อกี้ก็อึ้งเหมือนกัน
ดูหน้าดิดูหน้าดิทุกคน
เมื่อกี้คือกดหมุนปุ๊บแล้วไม่ติดอ่ะ
เมื่อกี้คือหน้าเหวอแล้วนะคือแบบเฮ้ย
เออ
ไม่ได้นะ
ดับคาปั๊มไม่ได้นะ
เออ
เออ
ไม่ได้นะ
เราไม่รู้จักช่างที่ไหนเลยนะตรงเนี้ย
เออ
งามเลย
จบแล้วนะ
คือไปเข้าเกียร์ดีไว้ก็เลยแบบโอ้โหรถมันก็ไม่สตาร์ทให้โอ้
อืมทำเป็นพูด
เออ
ทำเป็นพูด
เอาโอเคไปลุยต่อ
ไปลุยต่อ
หาดสวนสน
อ่ะ
อ่ะไป
ขับมาประมาณ
We fell in
กี่นาที
สิบห้านาที
love in the
ประมาณสิบ
ไม่ถึง
winter.
ห้านาทีได้เนาะก็
I miss you most in the fall.
ดูนะทุกค น
Three years, eleven months together after one night in Montreal.
อืมเสียดายจังดูสิ เรามาถึงทะเลแล้ว แต่ว่าเห็นไหมแดงๆน่ะ เชือกกั้นเนี่ย ก็ เนี่ย เราก็มาจอดเปิด ติ๊กต็อก ข้างทางแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศสวนสนนะ นี่ นานๆทีคุณเขาจะได้พาคุณปู่มาเที่ยวให้เขาสักหน่อย แล้วดู เรานั่งรอในรถเราก็ต้องแบบก้มแอบด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวติดเรา โอเค
โอเคครับทุกคนอย่างที่เรารู้กันนะครับ เราให้เจ้าปู่เนี่ย หรือเราเรียกวันนี้เราเรียกลุงแล้วเนี่ย
<laughs>
พามามุมลับๆนะครับ ที่ระยองนะครับ วันนี้เรา
ใช
กำลังจะก่ลับกันแล้ว เราแบบว่าเติมพลังชีวิตของเราแบบว่าเต็มอิ่มมากนะฮะ
ใช่ก็เราไปมาสองที่เนาะ มีหาดอ่าวไข่กับหาดสวนสน ก็มีทั้งเปิดและไม่เปิด อย่างอ่าอ่าวไข่เนี่ยเขาไม่ได้กั้นเส้นเนาะ เขาก็ให้แบบเหมือนเดินได้แหละ แต่ว่าพวกร้านอาหารหรือขายของหรืออะไรเนี่ย
อืม
ก็จะปิดหมดนะไม่มี
ปิดหมดใช่
ใช่ แต่ว่าอย่างพอมาหาดสวนสนเนี่ย เขากั้นเส้นเลยว่าห้ามเดินลง ห้ามแบบเข้าใกล้อย่างนี้เราก็
อืม
ไม่ได้ไปเนาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ แต่ว่าหาดสวนสนตอนต้นๆที่เห็นมันมีขายของกันอยู่ มีรถจอดอะไรนั้นเราก็
ใช่เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร
เป็นบ้านคนเนาะ
เหมือนตรงนั้นเป็นบ้านคนด้วย แล้วก็เป็นตลาดนัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พอเหมือนเป็นต้นต้นหาดอะ แต่พอมากลางๆที่แบบเป็นสวนสนเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ไม่มีคนเลย ใช่ ทุกคนก็ทำตามมาตรการกันไป
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่แบบว่าเราจะเดินทางกลับกรุงเทพนะฮะ
ใช่ได้จริงๆแบบถึงไปถึงไปได้ไม่ทุกหาดที่ลับๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบแค่ได้มานอนฟังเสียงคลื่นตื่นเช้ามาเจอแบบคลื่นทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แบบเต็มอิ่มแล้วเติมพลังชีวิตรู้สึกแบบโหขอพักนี่แหละที่ร่างกายต้องการเนาะ
เออ ใช่ โอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวซิ่งคุณลุง วันนี้เรียกคุณลุงแล้ว ขับกลับอีก
อืม
สองร้อย โลแล้วครับ ดูซิว่าคุณลุงจะพาเราถึงบ้านโดยสวัสดิภาพไหมนะฮะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็สามารถตามพวกเรานะครับได้ที่ Facebook นะครับ ไปได้ก็ไปนะครับ ส่วนที่ไอ
ใช่
จี นะครับ ไอ จี อี สามสิบ ไปได้ก็ไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครั
และเดี๋ยวทริปหน้าเราพาไปไหน
บ
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ
ครับเจอกันนะครั
บ๊ายบาย
That this
บ
would end. The more we got to spend, my feelings growing. I didn't think I'd be attracted to your type, boy.
อ่า กลับถึงบ้าน แล้ว
The summer when we kissed, beginning of our secret
ไม่เคยจะช่วยยก
love.
เป็นกันตาย
Baby, you got me going all around you.
แต่พวก อุปกรณ์ซ่อมเบื้อง ต้นนะฮะเราขับรถเก่ายังต้องแบบ
I can't resist myself, 'cause I just need you
ว่าต้องเตรียม พร้อมหน่อยนะอันเนี้ย แบบ
อืม
here.
เผื่อปู่ น็อก
The way you pull me in.
<laughs> จะได้ทำได้